กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนนะครับผม มื้อนี้ครับอยู่กับผมเต้ดอสั้นนะครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับ มาหายามโต่งนะครับยามไซยามอย่างนี้แหละหาปลาไปกินปลากินแล้งนะพี่น้อง หาไปมกไปต้มละพี่น้องมื้อนี้ มาดูกันครับว่ามื้อนี้เขาสิได้หยังแน่พี่น้องเออนี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นยามมื้อแลงนะครับพี่น้องก็เพิ่ง ออกมามา ว่าสิมายามเบื้องหน้าว่าสิได้หยังบ่ทันเด้พอดีมาใส่ไว้เนาะ นี่ก็เป็น บรรยากาศยามแลงนะพี่น้องเนาะแถวนี้นะนี่ครับ เบื้องนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศยามแลงค่ำๆจังน้อยนะพี่น้อง นี่ครับผมเขาก็ใส่ไว้หม่องแถวหนึ่งพุ่นนะครับ นี่ครับเขาก็มีกระคุมาหน่อยมาหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดีนะ มื้อแลงนะครับ เดี๋ยวเขาก็ย่างไปเบิ่งกันเลย นี่โอ้พี่น้อง เขากำลังมันนะครับเขากำลังเป็นหมากเป็นเม็ดนะครับ เขาพี่น้องพากันงามบ่เนาะครับเนาะเขา นะนะครับ หมุงนี้มันบ่เกิดพี่น้อง นี่ นี่ครับ โอ้ยน้ำเพิ่งปล่อยนะครับพี่น้อง เขากับเพิ่งปล่อยน้ำออกไป นี่ เขาก็ล่มคักนี่นี่ นี่ครับอันนี้ท้ออย่างมัน ที่ป่าให้ต้มมัน นี่ครับ เขากำลังงามเขาล่มคักครับ นี่ช่วงนี้กำลังเขาหนาหนาวพี่น้อง คักขนาด นี้ครับผม มาเบิ่งน้ำไหล โอ้ มีป่าบ่เนาะนี่เนาะ นี่ครับน้ำกำลังไหลมีป่าบ่นี่มีปูสิจับบ่ อุ้ยนี่ โอ้บ่มีหยังเลย นี่ครับ ยามแลงมานะคนเดียวมื้อนี้ มาหายำ ตรงพี่น้องยำใส่ โอ้โหหยังวะ โอ้ยรวมเลยครับพี่น้อง เอ๊ะมันเนี่ย ถ้าเปรียบใส่สิเทียบใส่ผู้หญิงก็โอ้โหไม่ต้องสืบเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย แจมแจม มาเฝ้ายางครับพี่น้อง เดี๋ยวมันคำก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้ยามมัน นี่ครับ เฮ้ย <coughs> อันนี้ก็ ที่เป็น พื้นที่นาผมเองนะครับพี่น้องนี่ ประมาณนี้ นี่ เป็นพื้นที่นาผม ประมาณสิบสองสิบสามไร่นี่แหละนี่อืม นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าพื้นที่นาผมเนาะ เฮ้ย เขาอันนี้ก็โอ้ให้ไงอยู่ด้วยนี่ จำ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  โอ้ โอเคครับพี่น้อง ถ้า พี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ นี่นี่ครับตอนนี้เขากะ ต้องหาตรงแล้วนะ นี่ครับ ตรงเขาก็อยู่นี่ นี่ครับถ้าใส่ไปตรงนี้เลย โอ้เออนี่นี่เออกิริกิริ นี่โอ้ไม่รู้ว่าที่ได้ยังไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวเขาจะวาง อันนี้ไม่กินก่อนเดี๋ยวเขาไปตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวไปนึงนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เขากะสีผ้า เอาไซส์ขึ้นเลยนะครับแต่เอิญมาไซส์หรือตรง แต่ก็ไม่รู้กันนะครับพี่น้อง นี่ครับ เอานี่ออกก่อนเด้อ อุ้ย จะได้ยังไม่ได้นะครับ อืม โอ้ โอ้ โอ้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ นี่ครับ อีปูหลายตัวอยู่ มีแต่อีปู โอ้ จำอยู่ได้หรอ อืม โอ้ย เอากับอีพานก่อนออกเลยครับ เอาอีพานจกออก ปูหลายตัวอยู่ดิ โอ้ติดละมือข่อยพี่น้องอุ้ย โอ้ขาด โอ้หูขาดพี่น้อง นี่ครับอีปู กำลังปนแสบ กำลังออมแสบนะนี่ ที่สองเขา โอ้ ยังขาดนักปืนแล้วมั้งนะ โอ้ย นี่พี่น้องเขาอีสันลงมาสิ นี่ครับผม สามตัวแล้ว โอ้นี่มือข่อยซะนะ นี่ โอ้ ไม่ไปยักตัว มีแต่สนิทอะ นี่ครับ เบิดไปปะ เบิดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเขาก็เอาอันนี้ไปใส่ไปคือเก่านะมือสองเขาก็อยู่มายำไหม นี่นะครับ โอ้ขาดเลยน้อง นี่ เขาอย่าไปวางไว้หมองเก่านะครับ นี่ครับ เออเดี๋ยวเขาก็ เอาไปวางไว้หมองเก่าเนาะพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็เอานี่ปกไว้ยังไง นี่ เอาหญ้าปกไว้คือเก่า นี่ ปกไว้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มันก็สีมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาออกมายามแลงเนาะพี่น้อง นี่ นี่ครับมาเบิ่งอีปูที่เขาได้ ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับมือนี่ ได้ประมาณนี้นะ นี่ นี่ครับ คุณนะพี่น้องตะเบน กำลังตก นี่ครับ มื้อนี้มา มายำไซกับสีได้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ถ้า ผู้ใดชื่นชื่นชอบชื่น อ่าอิหยังวะ ชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะหาอยู่หากินได้ทีนะครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ๆและน้องไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับผม